สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐชา ณัฐวราวิทย์ มาจากโรงเรียนส่วนบุญโญปถัมภ์ลำพูนค่ะ และจะนำเสนอในหัวข้อ The Chemistry and Avocado Preventing Browning ค่ะ หรือการป้องกันการเป็นสีน้ำตาลของอะโวคาโดนะคะ เมื่อเราหั่นหรือปอกอะโวคาโดนะคะ สักพักหนึ่งนะคะ เนื้อของอะโวคาโดจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจึงต้องรู้ก่อนนะคะว่าในอะโวคาโดนะคะมีสารอะไร จึงทำให้เนื้อของอะโวคาโดเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลค่ะ ในอะโวคาโดนะคะมีสารประกอบที่เรียกว่าฟีนอลค่ะ สารประกอบเหล่านี้นะคะ สามารถเปลี่ยนเป็นสารประกอบที่เรียกว่าควีโนนได้ค่ะ เมื่อสัมผัสกับออกซิเจนในอากาศนะคะ กระบวนการนี้นะคะจะถูกเร่งให้เร็วขึ้นค่ะ ด้วยเอนไซม์โพลีฟีนอลออกซิเดสค่ะ สารประกอบควีโนนนะคะ บางชนิดเป็นอันตรายต่อแบคทีเรียค่ะ ซึ่งกระบวนการนี้นะคะจะเป็นประโยชน์แก่ผลไม้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะควีโนนนะคะทำปฏิกิริยากับตนเองเพื่อให้สายโพลิเมอร์ยาว จึงทำให้เกิดสีน้ำตาลค่ะ จึงทำให้อะโวคาโดนะคะเป็นสีน้ำตาลอย่างรวดเร็วค่ะ เนื่องจากมีโพลีฟีนอลออกซิเดสจำนวนมากค่ะ สารประกอบโพลิเมอร์นะคะที่ทำให้เกิดสีน้ำตาลนะคะ คือเม็ดสีเมลานินค่ะ เมลานินนะคะยังเป็นเม็ดสีหลักที่เป็นตัวกำหนดผิวของมนุษย์อีกด้วยนะคะ ความเชื่ออย่างแพร่หลายเกี่ยวกับการรักษาเนื้ออะโวคาโดไม่ให้เป็นสีน้ำตาลนะคะ คือการทิ้งเมล็ดไว้ในอะโวคาโดค่ะ ไม่ได้ทำให้เนื้อของอะโวคาโดเป็นสีน้ำตาลช้าลงนะคะ เนื่องจากไม่มีการปิดกั้นออกซิเจนค่ะ เราจึงควรใช้พลาสติกแรปปิดทับ เพราะอาจเป็นการปิดกั้นออกซิเจนได้ค่ะ จึงทำให้อะโวคาโดนะคะ เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลช้าลงค่ะ หรือการเติมน้ำมะนาวหรือการแช่เย็นอะโวคาโดนะคะ ก็อาจทำให้อะโวคาโดนะคะ เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลช้าลงเช่นกันค่ะ เนื่องจากมีการยับยั้งการทำงานของเอนไซม์โพลีฟีนอลออกซิเดสค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ